เปิดร้านมาตั้งนานแล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยมี จะทำยังไงถึงจะได้มีลูกค้าเยอะๆกับเขาบ้างเนี่ย ร้านอื่นก็ขายชาไข่มุก แล้วร้านเราจะทำยังไงถึงจะมีลูกค้าเนี่ย นี่เลยความแตกต่าง กาแฟสดนมสด คนบ้านๆไม่เคยกินเขาไม่รู้หรอก เราก็แค่ซื้อกาแฟซองมาชง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ฉลาดจริงๆเลยเรา รีบติดป้ายดีกว่า อืม ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ดีกว่า นี่เลยลูกค้าจะได้มองเห็นชัดๆ นี่นมสดกาแฟสด จะต้องมีคนหลงซื้อแน่เลย ราคาแค่สี่สิบบาทเอง ใครๆก็ต้องซื้อถูกขนาดเนี้ย อืม กาแฟสดเลยนะเนี่ย เฮ้ยยังไม่เห็นมีคนมาเลย เดี๋ยวคงมาแหละ เรานั่งรอไปดีกว่า
อ่าน้องครับมีน้ำอะไรบ้างครับ
นี่เลยค่ะวันนี้นะคะร้านหนูมีกาแฟสดแล้วก็นมสดด้วยค่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เคยกินน่ะไม่เคยกิน
นี่ค่ะ
แล้วนี้น้ำอะไรนี่
มะม่วงค่ะ
เออเอาน้ำมะม่วงนี้ก็แล้วกัน
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับครับครับ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอให้ขายดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วยี่สิบบาทโถอุตส่าห์คะยั้นคะยอให้ลองเมนูใหม่ของเรา เขาก็ไม่ยอมแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ละ
มีกาแฟสดขายด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะน้องนี่นะคะร้านพี่มีกาแฟสดแล้วก็แถวนี้ไม่มีร้านใครเลยนะมีมีร้านพี่ร้านแรกเลยนะเนี่ยแล้วน้องสนใจไหมคะ
อืมโอเคครับผมลองก็ได้ครับไม่เคยกินอยู่พอดีเลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้านั่งรอก่อนนะคะพอดีพี่เอาเครื่องกาแฟไว้ในบ้านนะคะ นี่นั่งรอก่อนนะคะ
อ๋อครับ โอเคครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อืมกาแฟสดไม่เคยลองเหมือนกันแฮะ ลองสั่งดูแล้วกันราคาไม่แพงสี่สิบบาทเอง น่าจะอร่อย
อืมนี่ไงเครื่องทำกาแฟสดของเรา แค่นี้ก็เรียบร้อย
หน่อย
โอ้ เนี่ยลูกค้าไม่รู้หรอกคนบ้านๆไม่เคยกินเนี่ยยิ่งไม่เคยกินนะโหหลอกง่ายง่ายอืมเนี่ยลงทุนซื้อกาแฟมาซองแค่ห้าบาทเองแล้วก็มาขายแก้วตั้งสี่สิบ กำไรเยอะแยะเลย อืม อืม เนี่ยเอาไปใส่น้ำแข็งปิดฝาคิดเงินโอ้ สบายแล้วเราไปดีกว่า รอนานไหมคะคุณลูกค้า
อ๋อไม่นานเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวใส่น้ำแข็งก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า
ครับสี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับเดี๋ยวลองชิมดูหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อืมรสชาติมันก็ไม่ต่างจากกาแฟซองเลยนะครับแค่เอามาใส่น้ำแข็งเองเนี่ย
อืมมันต่างกันมากเลยค่ะคุณลูกค้าเนี่ยกาแฟสดของเรานี่แบบเป็นอาราบิก้าแท้เลยนะคะแล้วก็ต้องนี่เลยต้องผ่านเครื่องทำกาแฟนะคะอันเนี้ยไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะกับกาแฟซองอ่ะ
อ๋อครับครับแต่ผมก็ว่ายังไงมันก็เหมือนกาแฟซองอยู่ดีนะครับเนี่ย
เนี่ยคุณลูกค้าต้องลองมาซื้อกาแฟสดที่ร้านบ่อยๆนะคะจะได้รู้มันแตกต่างกันยังไงค่ะ
ครับครับครับ
อืมได้ไปอีกตั้งสี่สิบบาทหลอกง่ายจริงๆเลย เราเนี่ยเหมาะแล้ว ที่มาเลือกขายตรงนี้ คนบ้านๆอะเขาไม่รู้หรอก
เฮ้ยกลับมาเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดเนี่ยแถวนี้ไม่มีร้านกาแฟสดบ้างหรือไงวะกินกาแฟซองก็ไม่ถึงใจอ่ะ เฮ้ย ร้านกาแฟสดสี่สิบบาทแต่ทำไมมันไม่มีเครื่องทำกาแฟสดเลยนะ เอ๊ะไปลองดูดีกว่าถูกดีสี่สิบบาทเอง น้องๆมีกาแฟสดขายใช่เปล่า
ใช่ค่ะพี่
เออขายกาแฟสดทำไมไม่มีเครื่องทำกาแฟสดเลยอ่ะ
โหพี่เครื่องนึงตั้งเป็นแสนหนูจะเอามาตั้งให้โดนฝุ่นทำไมล่ะหนูก็เก็บไว้ในบ้านสิคะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเอาลาเต้เย็นแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
อ่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
โอเคครับผม เออ
ลาตรงลาเต้อะไรเฮ้ยเรื่องมากจริงเลย อืมได้ลูกค้าอีกรายนึงแล้ว เนี่ยคนบ้านๆอ่ะไม่ค่อยรู้พอเห็นมีอะไรแปลกใหม่ก็ชอบมาลอง เนี่ยเราอ่ะก็โชคดีไปสิ รอนานไหมคะคุณลูกค้า
ไม่ครับ ทำไมกาแฟมันสีจืดๆจังเอากาแฟพันธุ์อะไรมาใช้เนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับกาแฟพันธุ์อะไรเหรอครับ
อาราบิก้าเลยค่ะ
ขอชิมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
อี เฮ้ยคุณนี่มันกาแฟซองใส่น้ำแข็งเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคุณนี่มันกาแฟสดนะคะไม่ใช่กาแฟซองคุณเคยกินหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยคุณผมมากินประจำผมมาคนในเมืองนี่ผมมาเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดเนี่ย
โอ้โหคุณรู้ไหมว่าเนี่ยฉันอุตส่าห์คัดสรรเม็ดกาแฟแบบพันดีเอามาชงให้เลยนะเนี่ยคุณอะเข้าไม่ถึงหรือเปล่า
นี่คุณนี่มันเป็นกาแฟปลอมเนี่ยไหนพาผมไปดูเครื่องชงกาแฟของคุณหน่อยสิ
เฮ้ยสวยแล้ว อืม คือเครื่องกาแฟค่ะมันอยู่ในบ้านนะคะคุณแล้วคุณอย่าเข้าไปเลยบ้านฉันรกมากเดี๋ยวเผลอแบบเผลอๆมีงูนะคะเดี๋ยวมันอาจจะกัดคุณได้นะคะอย่าเข้าไปเลยค่ะฉันว่า
เนี่ยมันเข้าข่ายหลอกลวงนะคุณคุณจะหลอกคนที่ไม่รู้แถวนี้เขาไม่ได้นะ สี่สิบบาทอะข้าวหนึ่งจานเลยนะคุณ
เฮ้ยฉันขอโทษค่ะคุณเนี่ยฉันน่ะไม่มีเงินไปซื้อหรอกเครื่องทำกาแฟเป็นแสนอ่ะฉันอะก็แค่อยากขายของได้เหมือนคนอื่นเขาอะแล้วเนี่ยฉันก็ลองติดป้ายดูแล้วมันก็ขายได้จริงๆแต่ฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกหรอกนะ
แกะป้ายออกแล้วทีหน้าทีหลังอย่าทำอีกนะ เอานี่ ค่าแก้วค่าน้ำแข็ง
ฉันขอโทษนะคุณ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะ
เนี่ยคนเราก็แปลกเนาะไม่ชอบหากินแบบสุจริต เที่ยวไปโกหกคนอื่นเขาทั่วเลยอะ สงสารคนที่เขาไม่รู้จริงๆเลยเนี่ย ไม่รู้หลอกไปได้กี่คนแล้วเนี่ย สามสองหนึ่ง action
ลืม
นี่ค่ะคุณลูกค้า
ครับตีไป
สามสองหนึ่ง action
ทำไมสีกาแฟมันจืดๆแปลกๆเอากาแฟพันธุ์อะไรมาผสมกัน เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องเอากาแฟอะไรมาชงดิ
สามสองหนึ่ง action
โอ้คุณเนี่ยผมกินประจำเนี่ยมันกาแฟซองชัดๆเลยชัดๆเลย
สามสองหนึ่ง action
คุณเนี่ยมันกาแฟชองชองชอง
สอง
<laughs>